สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมปานท่อซิ่งครับผมวันนี้จะพามารีวิวท่อหนูลำลูกกานะครับผมทรงเดิมใส่ร้อยยี่สิบห้าสเต็ปห้าเจ็ดนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็น ลูกค้าส่งมาผ่านะครับผ่าเปิดแป๊บนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็พร้อมติดโลโก้กับจุกเลสนะครับผม อันนี้อันนี้น่าจะเป็นท่อแท้นะครับผมหนักมากของลูกค้า ส่งมาเองนะครับผมลูกค้าส่งมาเอง พร้อมผ่าแล้วก็เดินคอใหม่ก็จะติดโลโก้นะครับผมมันจะมีโลโก้ที่ที่คอให้นะครับผมเห็นไหม งานเชื่อมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นห้าเจ็ดนะครับผม ห้าเจ็ดนะครับผมห้าเจ็ดชักเดิมนี่ผ่า ผ่าเปิดแป๊บ ก็ใครที่สนใจนะผมไม่ว่าจะสั่งซื้อสอบถามหรือว่าจะส่งท่อมาผ่าก็ inbox มาที่ Facebook ผมนะครับ Facebook ผมก็ตามนี้ปานท่อซิ่งนะครับผมก็ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม โลโก้ชัดเจนนะครับผมหนูลำลูกกานะครับผม โอเคผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับ